สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูผัดกะเพราที่รสชาติจัดจ้านอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือผัดกะเพราเนื้อครับ วันนี้นะครับเราใช้เนื้อส่วนหัวไหล่นะครับ ที่มีมันแทรกเล็กน้อยนะครับ เอามาผัดสับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มาผัดกับกะเพราพริกไทยอ่อนพริกลูกโดดนะครับ เพิ่มความแซ่บความเผ็ดร้อนนะครับ เมนูนี้นะครับทานคู่กับไข่ดาว เยิ้มๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ เข้ากันได้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับผัดแห้งๆนะครับคลุกกับข้าวนี่อร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกลูกโดดด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ ต่อไปเป็นกระเทียมสับครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่น หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบความเผ็ดมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ใบกระเพราครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะครับ ตัดหวานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ เนื้อครับ วันนี้เราใช้เนื้อส่วนหัวไหล่นะครับ จะมีมันติดเล็กน้อยนะครับ ใช้ประมาณ สามขีดนะครับ มาสับให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราทอดไข่ดาวรอไว้ก่อนเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำไข่ลงไปทอดได้เลยนะครับ เราจะใช้น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไข่ดาวของเราเนี่ยไม่ติดกระทะนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบอ่าสุกทั้งสองด้านเราก็กลับด้านนะครับ ถ้าใครชอบแบบไข่ที่มันเป็นยางมะตูมแบบนี้ก็ทอดแค่ด้านเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมเนื้อสับกันนะครับ เราก็จะหั่นให้มันเป็นเส้นก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้เนื้อส่วนหัวไหล่นะครับ เราต้องการให้มีส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ยเยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มันแทรกเล็กน้อยนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยเวลาเราผัดมันก็จะมีน้ำมันมากเกินนะครับ เราต้องการให้ได้ได้เนื้อเยอะๆนะครับ พอเราหั่นเป็นเส้นแล้วนะครับ เราก็จับมาหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาที่เราไปสับเนี่ยมันก็จะสับง่ายนะครับ เราก็จะขาดง่ายไม่ติดกันเป็นเส้นนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ พอหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาสับให้ละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราสับละเอียดแล้วเวลาเราไปผัดมันก็จะร่วนนะครับ ผัดแห้งๆก็จะอร่อยเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผัดนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็พริกที่เราโขลกไว้นะครับ เอามาผัดให้หอมเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังฉุนนิดนึงนะครับ เพราะว่ากลิ่นจะแรงมากนะครับ ต่อไปเราก็นำเนื้อที่เราสับนะครับ ลงไปผัดกับพริกกระเทียมเลยนะครับ ผัดแบบนี้เลยนะครับ ผัดให้เนื้อสุกเลยนะครับ พยายามใช้ตะหลิวนะครับ ยีให้เนื้อเนี่ยไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ นี่นะครับ ผัดจนเนื้อเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ เราผัดกะเพราเนื้อนะครับ เราต้องการความแห้งนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนการปรุงรสนะครับ ใส่ ซอสหอยนางรมครับ น้ำปลา ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยนะครับ ปรุงแค่นี้เองนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเลย ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกลูกโดดนะครับ ผัดเข้าไป นี่นะฮะ ใช้ไฟแรงนะครับ ผัดไป เรื่อยๆนะครับ ต้องการให้น้ำมันแห้งเลยนะครับ ผัดอย่างนี้นะครับ จากนั้นเรา ชิมรสชาตินะครับ ถ้าโอเคแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราตามไปสิ่งสุดท้ายเลยนะครับ ผัดคนไปคนมาอีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ใบกะเพราสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอม ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนการทำนี้ง่ายมากนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ แค่เราเตรียมเครื่องปรุงวัตถุดิบให้พร้อมนะครับ ลงไปผัดไฟแรงๆแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ผัดกะเพราเนื้อรสชาติเผ็ดร้อนนะครับ กะเพราเนื้อนี่ต้องรสชาติเผ็ดๆนะครับ มันจะอร่อยนะครับ นะครับ ต่อไปก็จะใส่จานนะครับ แล้วก็ วางด้วยไข่ดาวนะครับ เป็นของคู่กันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไข่ดาวที่เป็นยางมะตูมนะครับ ตัวไข่แดงก็จะมีความมันนะครับ แล้วก็เวลาเราทานเนี่ยมันตัดกับรสชาติที่มันเผ็ดร้อน ทำให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบแบบสุกก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะได้สุกทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็หนังด้านนอกก็จะกรอบด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ผัดกะเพราเนื้อนะครับ ส่วนใหญ่จะต้องผัดให้มันแห้งนะครับ ผัดให้แห้งๆ แล้วก็รสชาติจัดจ้านเครื่องเทศเยอะๆนะครับ ทำให้มันกลบกลิ่นของเนื้อนะครับ แล้วก็ข้อดีของกะเพราเนื้ออย่างหนึ่งนะครับ เวลา เราทานเนี่ยเนื้อเนี่ยมันจะมีความเหนียว เหนียวหนึบนะครับ ไม่เหมือนกับหมูนะครับ มันจะมีความพิเศษตรงนี้นะครับ ทำให้คนที่ชอบทานเนื้อเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยกว่ากะเพราหมูทั่วไปนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมากนะครับ แล้วก็ อ่า ได้ความอร่อยที่แตกต่างจากกะเพราธรรมดาด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ